Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวจีนกัน เมื่อจีนเปรียบเทียบการก่อสร้างรถไฟเวียดนามกับรถไฟลาวจีน สำหรับการก่อสร้างแบบเดียวกันในจีนใช้เวลาเพียง 5 ปีสำหรับรถไฟลาวจีนในระยะทาง 418 กิโลเมตร แต่รถไฟฟ้ารางเบาของเวียดนามใช้เวลา 10 ปีในระยะทาง 13 กิโลเมตร โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวจีนกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ชาวจีนท่านแรกกล่าวว่าดีใจแทนชาวลาว และชื่นชมผู้นำที่เฉลียวฉลาดในกรณีของทรัพยากรทางการเงินขนาดเล็กของประเทศ การดำเนินการก่อสร้างที่กล้าหาญและมีประสิทธิภาพ ฉันยังชื่นชมความแข็งแกร่งและความเร็วของการก่อสร้างโครงการพื้นฐานของจีน คอมเมนต์ชาวจีนท่านที่2ก็ได้มากล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดี ลาวไทยและอินโดนีเซียได้ใช้มาตรฐานรถไฟความเร็วสูงของจีน มาเลเซียและสิงคโปร์ก็เช่นกัน ในอนาคตพวกเขาสามารถไปยุโรปจากสิงคโปร์ได้โดยตรง ต่อไปเวียดนามก็ประสบความสำเร็จ นี่เป็นสิ่งที่ดี คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่ามาเลเซียเป็นประเทศแรกที่นำมาตรฐานการรถไฟของจีนมาใช้ใน CRRC ทำได้ดีในมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารถไฟนครโฮจิมินห์เป็นรถไฟในเมือง ซึ่งต้องมีการวางแผนและปรับเปลี่ยนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น การย้ายถิ่นฐานของพื้นที่การค้า โรงเรียน การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การควบคุมมลพิษ ถนนก่อสร้างและการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่สำหรับการขนส่งที่ไม่สะดวก ล้วนแล้วแต่เป็นการพิจารณามากกว่าภาคสนาม ในประเทศลาวจะง่ายกว่ามาก เช่น การก่อสร้างสามารถทำได้เป็นขั้นตอนพร้อมๆกัน ซึ่งเอื้อต่อการกำหนดการจัดการของอุปกรณ์ก่อสร้างขนาดใหญ่และการทำงานที่มีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าเวียดนามประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ การออกแบบ LRT ของเวียดนามนั้นเก่าพอๆกับเมืองของเขาจริงๆ ลองหันมาดูประเทศลาวตอนนี้อีกครั้งสิ ดูทันสมัยมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าวิสัยทัศน์ของเวียดนามปิดกั้นทางของตนเอง ในอนาคตบริษัทในประเทศจะต้องคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนาม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอุดมการณ์ของเวียดนามขัดขวางความสำเร็จของตนเองเป็นหลัก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าระบบขนส่งรางเบาของกรุงฮานอยได้ผ่านการทดลองใช้แล้วเมื่อปลายปี 2561 อย่างไรก็ตามล่าช้ามาเป็นเวลา 3 ปีแล้วโดยไม่มีการเปิดการจราจรอย่างเป็นทางการ เหตุผลก็คือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยังคงยั่วยุและล้มเหลวในการชำระยอดคงเหลือซึ่งอาจเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเมืองไทยก็ทำได้ไม่ง่ายเช่นกัน หากการรถไฟลาวจีนมีบทบาทที่ดีในการสาธิตเศรษฐกิจ ประเทศไทยก็จะเร่งดำเนินการก่อสร้าง มิฉะนั้นความคืบหน้าในส่วนของประเทศไทยของการรถไฟจีนไทยก็จะช้ามาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันมีความคิดเห็นที่ต่าง รถไฟความเร็วสูงสามารถเชื่อมต่อภูมิภาคต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามตามมูลค่าการผลิตของประเทศลาว คนลาวส่วนใหญ่ไม่สามารถจ่ายค่าโดยสารรถไฟความเร็วสูงได้ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วยลาวได้จริงๆหรอ ต้องปรับปรุงด้านอื่นๆอีกหรือไม่ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารถไฟฟ้ารางเบาในเมืองค่อนข้างยาว และการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาและรถไฟใต้ดินโดยเฉลี่ยในจีนแผ่นดินใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 8 ปี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามกับจีนยังไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งส่งผลกระทบต่อความร่วมมือกับจีนมาโดยตลอดเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ความร่วมมือกับจีนเกิดประโยชน์สูงสุดมาตรฐานเดียวกัน และเทคโนโลยีเดียวกันสามารถเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้ตอนนี้เวียดนามกำลังสร้างทางรถไฟในเขตเมือง 3 แห่ง โดยใช้เทคโนโลยีจากฝรั่งเศส จีน และญี่ปุ่น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความซับซ้อนของการเรียนรู้และการบำรุงรักษาในอนาคต แน่นอนว่ากว่า 10 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีการรถไฟของจีนไม่ได้ก้าวหน้าและเติบโตเต็มที่อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าเวียดนามเลือกที่จะร่วมมือกับหลายประเทศ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าลาวมีประชากรบอบบาง รัฐบาลจึงเวนคืนที่ดินได้ไม่ยาก ที่ดินในเมืองหลวงของเวียดนามล้วนแล้วแต่เป็นของข้าราชการชั้นสูง ขุนนางราชวงศ์ญาติสนิท ไม่ต้องพูดถึงการเวทคืน หากทัศนียภาพด้านหน้าทรัพย์สินถูกปิดกั้น เขาต้องต่อต้านและแสวงหาการชดใช้อย่างแน่นอนว่านี่คือการเก็งกำไร และเป็นเรื่องปกติคุณจะเห็นความคืบหน้าในการพัฒนาการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในอินเดียและสหรัฐอเมริกาดังนั้นการก่อสร้างรถไฟใต้ดินฮานอย 10 ปีจึงเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับลาวเร็วมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจีนใช้เวลามากกว่า 3 ปีในการสร้างรางรถไฟขนาด 31 กิโลเมตรในเมืองหลวงของเอธิโอเปียเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศสังคมนิยมที่กำลังประสบปัญหาจากความไร้ประสิทธิภาพของระบบทุนนิยม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าจากมุมมองของนักฟิสิกส์เหตุใดการรถไฟเวียดนามจึงดูมีความเร็วต่ำต่อชั่วโมงจริงๆ และเป็นเพราะระยะทางสั้นเกินกว่าจะวิ่งได้ จึงสิ้นสุดก่อนที่ความเร็วจะเพิ่มขึ้น จีนไม่ลำเอียงในเทคโนโลยีของรถไฟในประเทศลาวและเวียดนาม และทางรถไฟทั้งสองสายก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายกล่าวว่าในอนาคตรถไฟความเร็วสูงที่ดีที่สุดจะเป็นชินคันเซ็นจากเกาหลีเหนือไปเกาหลีใต้ แล้วข้ามช่องแคบซิชิมะเพื่อเชื่อมต่อกับญี่ปุ่นเพื่อให้เกิดการบูรณาการที่แท้จริงของจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวจีนไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ